สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องลุงบอล Channel ของลุงบอลอยู่นะครับอยู่กับครัวลุงบอลวันนี้ลุงบอลได้ ตีนไก่มาครับผมตีนไก่สำหรับยำอะครับที่เขาเอากระดูกออกแล้วนะครับวันนี้ลุงบอลจะมาพาทุกคนทำยำตีนไก่รสแซ่บนะครับตีนไก่นี้ก็เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปลวกก่อนเพื่อนๆตั้งน้ำในหม้อนะครับน้ำสะอาดนะครับให้เดือดเลยนะครับแล้วก็เอาตีนไก่เทลงไปแล้วพอน้ำเดือดอีกทีหนึ่งเราก็เดี๋ยวเราเอาขึ้นมายำกันเดี๋ยวไปลวกตีนไก่กันก่อนครับ น้ำในหม้อของเราเดือดแล้วนะครับเราเอาตีนไก่ของเรา ลงไปเลย ขั้นตอนนี้ง่ายมากนะครับเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดอีกทีหนึ่งเราก็จะตักขึ้นกันนะครับเพื่อนๆครับ เราลวกตีนไก่ของเราแล้วนะครับทุกคนครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลงมือยำกันเลยเพื่อนๆทำตามลุงบอลเลยนะครับ อย่างแรกที่ลุงบอลจะใส่นะครับก็เป็นน้ำเชื่อมนะครับ การที่เราทำยำเนี่ยก็เกือบเกือบหนึ่งทัพพีนะครับเพื่อนๆครับ ใส่ลงไปก่อนเลยเพิ่มความหวานนะครับจะให้รสหวานนะครับ หลังจากนั้น น้ำปลาครับทุกคนครับน้ำปลานี่ลุงบอลจะใส่หนึ่งทัพพีนะครับ หลังจากเรายำเสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มเติมอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน น้ำปลาหนึ่งทัพพีน้ำมะนาวก็ต้องหนึ่งทัพพีนะครับให้เท่าๆกันครับผม แล้วเราก็คนให้เข้ากัน วันนี้แซ่บแน่นอนครับยำตีนไก่หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเล็บมือนางนะครับ เดี๋ยวลุงบอลขอชิมก่อนละกันวันนี้กินเองใช้นิ้วเหมือนเดิมครับ อ่ารสชาติจะให้สามรสนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆใส่นี่เลย พริกจินดาครับผมใครจะเอาไปโขกหรือเอาไปปั่นก็ได้นะครับวันนี้ลุงบอลปั่นครับผม ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะครับ หยาบๆอย่างนี้นะครับ จะได้สวยงาม วันนี้ลุงบอลต้องการแซ่บหน่อย กระชับรสชาตินิดนึงนะครับไปปลายช้อนนะครับผงชูรสนะครับท่านใดไม่กินชูรสก็ไม่ต้องใส่นะครับ อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ง่ายมากครับผมเพื่อนๆสามารถทำกินกันเองได้ที่บ้านเลย ลุงบอลชิมรสอีกทีนึงนะครับ อ่าเป็นรสชาติที่ลุงบอลพอใจแล้วถ้าใครอยากเติมอะไรก็เติมนะครับ ลุงบอลก็จะเอานี่เลยครับที่เรากรองน้ำออกนะครับลวกแล้วจริงๆแล้วมันสุกมาแล้วครับเพื่อนๆแต่ว่าเราก็มาลวกเพื่อความสะอาดอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะครับเราก็ตามด้วย หอมแขกครับผม ใส่หอมแขกลงไป แล้วก็มะเขือเทศครับผม ตามด้วยยำภาคกลางนะครับเราต้องใช้ ใบตั้งโอนะครับใบตั้งโอหรือว่าขึ้นช่ายครับ ใส่ลงไปเลย จะให้ความหอมแล้วก็เข้ากันมากครับผมกับการทำยำ แล้วเราก็คลุกเคล้าเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย อย่าลืมนะครับการทำยำทุกครั้งไม่ว่าจะยำอะไรเราต้องทำน้ำยำก่อนนะครับ พอน้ำยำเราได้รสชาติแล้วเราก็ค่อยใส่ เครื่องเคียงทั้งหลาย แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ยำเล็บมือนางหรือยำตีนไก่ แซ่บๆแบบนี้ครับผม ลองทำกันดูนะครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยแล้วกันครับผม จัดเสิร์ฟครับผม ยำเล็บมือนางรสแซ่บครับผมหรือยำตีนไก่นะครับเพื่อนๆสามารถทำตามลุงบอลได้เลยนะครับ ยำบ้านๆแต่อร่อยเวอร์ครับผม วันนี้ลุงบอลขอตัวไปกินยำตีนไก่ก่อนนะครับทุกคนครับ ลุงบอลลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ